วันพฤหัสที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ในเช้าวันนี้เราร่วมจิตร่วมใจในบูชาขอบพระคุณ และได้ฟังพระวจนะของของพระเจ้าแล้วนะครับ จากประกาศกโฮเชยา วันนี้เรามาช่วงสุดท้ายของ บทอ่านจากประกาศกโฮเชยา ในสี่บทสุดท้ายคือบทที่ สิบเอ็ด ถึงบทที่ สิบสี่ เป็น บทแค่ว่าสรุป โฮเชยาได้เปลี่ยนจากกล่าวถึงเรื่องความรักของพระเจ้าที่มีต่อชาวอิสราเอลอย่าง ท่วมท้น หลังจากที่ได้ถูกลงโทษ คล้ายๆบทอ่านในวันนี้ เป็น สิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสพ้อ ต่อชาวอิสราเอล ชาวอิสราเอลทั้งเหนือหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเอฟราอิม เขาก็เป็นเป็นประเทศเดียวกันนะครับก็พระเจ้ารักเขาอย่างมากมายเสมือนพ่อที่รักลูกของตน ทั้งๆที่ลูกของตัวเองนั้น ดื้อรั้นมาก และอิสราเอลได้ทำบาปมากมายไม่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์อันนี้เป็นสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาด แล้วจึงถูก ลงโทษก็เปรียบเสมือนกับ ลูกที่ดื้อรั้น ต่อพ่อแม่ แล้วก็ต้องถูกนำ ตัวมายังให้ ผู้อาวุโส ได้ ตัดสินได้ตักเตือนได้สอนเขา พระเจ้าได้หยิบยื่นโอกาสมากมาย ที่จะฟื้นฟูสถานภาพของชนชาตินี้ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับแต่เขาก็ ลืม ฉะนั้นพระองค์ไม่ต้องการอะไรมากขอให้ซื่อสัตย์ และกลับมาหาพระองค์ ทั้งทั้งที่ พระเจ้าได้ ให้โอกาสมากมายแต่เขาก็ทำตัวเขาเอง และแม้กระทั่งถูกประเทศอัสซีเรีย ทำลายจนพินาศไปแต่กระนั้น อาณาจักรนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะถูกทำลายไปและจะไม่กลับมาอีก พระองค์ก็ยังให้มีบุคคลที่ซื่อสัตย์ ได้หลงเหลืออยู่ในชาติอิสราเอลยังไม่ถึงจุดจบนะครับ คนที่เหลืออยู่นั้นเขาก็กลับมาเยรูซาเล็ม และมารอคอยเพราะว่ามีความมั่นใจว่า สักวันหนึ่ง พระเมสสิยาพระผู้ไถ่คือพระเยซูคริสต์เนี่ยบุตรพระเจ้า จะลงมากอบกู้เขา อย่าง ถาวรทีเดียว วันนี้ใน สิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสพ้อต่ออิสราเอลก็คือ เขา ไม่ยอมมองสิ่ง ที่พระเจ้าได้กระทำ ต่อเขามาเลยพระองค์จึงบอกพระองค์ได้ เลี้ยงดู อิสราเอลตั้งแต่เขายังเป็นเหมือนกับเด็กเล็กๆได้ป้อนเขา ได้จูงมือเขา ได้สอนพวกเขา และแม้กระทั่งว่าตกเป็นทาสของอียิปต์พระองค์ก็ ทำให้พวกเขาเป็นอิสระเป็นไท แต่สิ่งที่ สิ่งที่พระเจ้าได้รับตอบแทนก็คือความอกตัญญูการทอดทิ้งพระองค์ไปแล้วไปเห็นสิ่งอื่นที่ดีกว่า อันนี้แหละก็เป็นหัวใจที่เราได้ฟังได้ไตร่ตรองในวันนี้ จึงน่าจะเป็นสิ่งที่เราคิดในวันนี้ ว่า ชีวิตเรานั้น มีความกตัญญูหรืออกตัญญู ฉะนั้นนี่เป็นพื้นฐานของชีวิตเรา ถ้าหากเราขาดความอกตัญญูโดยเฉพาะ ต่อบรรพบุรุษ ต่อบิดามารดา ต่อผู้อาวุโส สิ่งที่ตามมาก็จะมีแต่สิ่งที่เลวร้าย เราต้องมานั่งไตร่ตรองดูเหมือนกัน ว่าชีวิตเรานั้นเราแสดงความกตัญญู ครั้งสุดท้าย ต่อผู้ที่ทำให้เรา เกิดชีวิตใหม่ นั้นเมื่อไหร่กัน ทั้งบรรพบุรุษของเราเราคิดถึงพวกท่านเหล่านั้น หรือไม่อย่างไร แม้กระทั่ง คุณครูที่เคยสอนเรา ตั้งแต่วัยเยาว์วัยเด็ก จนถึงวันปัจจุบันนี้ เราต้องคิดถึงการเรียนคำสอนสมัยเด็กใครที่เป็นคนที่นำพระวาจาพระเจ้า มาสู่เรา เราต้องคิดถึงบรรดา ต้องคิดถึงศาสนาจักรคิดถึง ตอนที่เราอยู่ในวัยเยาว์พระเจ้านั้นไม่เคยทอดทิ้งเราเลย และพระองค์นั้นประทานพระคุณของพระเจ้ามาให้กับเรา อย่างไม่สิ้นสุดในแต่ละวัน แต่ถ้าว่า เราลืมตาขึ้นมาแต่ละวันบางทีเราก็ ลืมลืมพระองค์ไปนะครับ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราเผชิญกับความยากลำบากบางทีเราก็ไปมอง ในแง่ลบ ว่าพระเจ้าเตรียมสิ่งที่ดีกว่า พระเจ้านั้น มา ปลอบโยน กับชีวิตเราบางครั้งพระองค์ก็ต้องมีวินัย แต่บางครั้ง แต่ทุกครั้งเลยนะครับพระองค์ก็จะแสดงความเมตตา ฉะนั้นก็เปรียบเสมือนกับ พระเจ้านั้นเปรียบเสมือนถ้าเป็นเชือก บางครั้งก็ตึง บางครั้งก็หย่อนลง ฉะนั้นการที่จะใช้กฎเกณฑ์หรือติดอยู่กับโครงสร้างอย่างเดียวที่จะตึงอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่สามารถที่จะ มาประยุกต์ใช้ได้นะครับ เพราะว่า เราต้องคิดถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความรักของพระเจ้าที่ในรูปแบบที่พระองค์ต้องการพระองค์ หวังดีปรารถนาดีต่อลูกๆของพระองค์อยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็น สิ่งที่เราจะต้องคิดในวันนี้นะครับ ฉะนั้น สิ่งที่พระองค์ได้กระทำกับเรานั้น เราต้องคิดถึงวันนี้มีอยู่สองคำนั่นก็คือ เรากตัญญูหรืออกตัญญู อันนี้ก็คือ หัวใจที่พระองค์ได้กำลังตัดพ้อต่อชาวเราในวันนี้นะครับ วันนี้ในพระวรสาร เราก็ฟัง พระวจนะของพระเจ้าที่จากแมทธิวบทที่สิบต่อไปนะครับ ชาวยิวนั้น เขา รอคอยพระเมสสิยาแต่ว่า เขารอคอย แบบ ผิด ในสิ่งที่ เขาหวังเพราะว่าในช่วงนั้นเขาอยู่ภายใต้การ กดดันกดขี่ทาง เรื่องของอาณาจักรบ้านเมืองอาณาจักรทางโลกเพราะเขาถูกกดขี่ข่มเหงจากการปกครองของโรมัน เวลาพูดถึงเมสสิยาเขาจึงคิดแต่เรื่องการเมืองคิดว่าพระเมสสิยาก็คือ อัศวินที่จะมากอบกู้ให้เขารุ่งโรจน์รุ่งเรืองดุจดังสมัยของกษัตริย์ดาวิดและกษัตริย์โซโลมอนแต่ทว่าสิ่งที่พระเมสสิยา คือพระเยซูคริสต์มาบังเกิดนั้นเพื่ออาณาจักรใหม่ และเพื่อเรื่องของวิญญาณเรื่องของความรอดเท่านั้นอันนี้ก็คือข่าวข่าวดีที่เราได้ยิน พระองค์จึงได้เริ่มสอนทุกครั้งจะตรัสอยู่ตรัสอยู่ตลอดเวลาว่า อาณาจักรสวรรค์ได้ก้าวใกล้เข้ามาถึงชาวเราแล้วพระองค์จะพูดถึงความรอดของเราพูดถึงชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณพระองค์ไม่ได้พูดถึงเรื่อง การเมืองหรือว่าการที่พระองค์นั้นเป็น ผู้กอบกู้ให้พ้นจากภัยพิบัติทางอำนาจของ ทางการเมืองที่ตามที่ชาวยิวเขาได้คาดหวัง นะครับวันนี้พระเยซูจึง สอนเราเทศเราเตือนสติเราในหลายเรื่องโดยเฉพาะพระองค์กำลังจะ บอกบรรดาศิษย์ของพระองค์ให้ออกไปเทศสอนประกาศข่าวดีและข่าวดีของพระองค์นั้นก็มีเป้าหมายเพียงอย่างเดียวคือขจัดความชั่วร้ายในโลกนี้จะต้องให้ความชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง ได้ถูกทำลายไปเพราะปีศาจมันก็ ทำงานควบคู่กันไป มันไม่ต้องการให้เราอยู่กันฉันพี่น้องมันไม่ต้องการให้เราอยู่กันอย่างสันติสุขนะครับ วันนี้พระองค์จึงกำชับบรรดาศิษย์ของพระองค์ผู้ที่ออกไปประกาศออกไปเทศออกไปสอนนั้น ด้วยคำเตือนที่ ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ว่าบรรดาศิษย์คือพวกเรานี่แหละผู้ที่ได้รับศีลพิธีล้างมาแล้วนี่เราก็เหมือนกับเราได้รับพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและพระพรอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ พระเมตตา พระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะอะไรเพราะว่าพวกเราได้รับของขวัญมาแบบเปล่าๆเราจงให้แบบเปล่าๆพระเจ้าได้อวยพรพวกเราอย่างเหลือล้น เราจะต้องเปี่ยมไปด้วยความเมตตาเราจึงต้องคิดถึงว่าสิ่งที่เราต้องให้ ในเวลานี้ก็คือให้จิตเมตตาให้ความรักให้เวลา และเราต้องแบ่งปันสิ่งที่เรามีกับผู้อื่นด้วยใจกว้างขวาง ดังนี้เป็นต้น พระองค์จึงได้กำชับต่อบรรดาศิษย์ของพระองค์นั้น เราต้องเป็นคนสมถะ เป็นคนที่ไม่ยึดติด กับ ทรัพย์สมบัติที่มีอะไรต่างๆ เพราะว่าเราจะเป็นพยานยืนยันถึงพระองค์ได้ ก็เพราะว่าเราต้องเป็นคนที่ว่างเปล่าจริงๆ เราต้องเป็นคนที่มีจิตใจกว้าง เป็นคนที่มีจิตใจเสียสละจริงๆ เลยทำให้พ่อได้คิดถึง เมื่อ เมื่อวันช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ในขณะที่ ได้พาพระภิกษุ จำนวน สี่สิบ รูป และบรรดาฆราวาสชาวพุทธอีกประมาณ หกสิบห้า ท่าน ได้ไปเข้าเฝ้าสันตะปาปา ก็มีสิ่งที่น่าทึ่ง ทำให้พระสันตะปาปาเองก็ฉงนสนเท่ เพราะว่าพระภิกษุแต่ละรูปนั้น ไปไหนมาไหน ท่านก็จะถือย่ามเพียงใบเดียว แล้วบางคนก็ไม่สวมรองเท้า บางคนก็สวมเพียงเฉพาะรองเท้าแตะเท่านั้นเองนะครับ บางพระหลายรูปก็ไม่สวมรองเท้านะครับ และไม่แล้วมากที่สุดก็สวมรองเท้าแตะแบบธรรมดาธรรมดา แล้วตัวเองก็เพียงแต่ห่มผ้าเหลือง แล้วก็ ถือย่าม ย่ามที่นำไปวาติกันครั้งนี้ เขาทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นย่ามที่มีรูปถึงความสัมพันธ์ระหว่าง วาติกัน แล้วก็วัดพระเชตุพน ฉะนั้น ทำให้คนก็มองกันว่าเอ๊ะตกลงในย่ามเขาใส่อะไรบ้าง ในย่ามของพระภิกษุนั้นก็มีไม่มีเงินทองอะไรนะครับ มีแต่สิ่งจำเป็น บางรูปพระท่านก็ใส่ยา บางรูปก็ใส่เพียงผ้าขนหนูเล็กๆ แล้วก็ใส่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น แต่ในยุคนี้พระท่านก็อาจจะ ใส่ โทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ นี่เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าว่าในหัวใจสำคัญ ก็ท่านเป็นพยานแบบสิ่งเดียวกับที่พระเยซูคริสต์สอนพวกเรา ในช่วงนี้เวลาที่พ่อจะต้องย้ายไปที่ไหนจึงเห็นว่าเรามีสิ่งของพลุงพลังเต็มไปหมด เรายังมีสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตอีกมากมาย เราต้องมาทบทวนสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้สอนเราในวันนี้ ว่าเรานั้นอย่าไป ยึดติดกับสิ่งที่เป็นวัตถุ มากมายนั้น สิ่งที่เรามีเราได้มาเปล่าๆ เราก็ต้องมีใจกว้างที่จะมอบให้คนอื่นแบบเปล่าๆ วันนี้เป็นคำสอนที่พระองค์ได้เตือนสติเราว่าเวลาเราไป บ้านใด เราไปเยี่ยมผู้ใด เราก็จะต้องใส่ใจที่จะนำพระพร ของพระเจ้าไปสู่ทุกคนที่เราได้พบเห็น แต่ถ้าว่าบางครั้งเราไปเราคิดตลอดเวลาว่าเราไปแล้วเราจะได้อะไร แต่ขณะเดียวกันพระเยซูคริสต์สอนตรงข้าม ไปเราเพื่อที่จะให้อะไร แม้กระทั่งพระสันตะปาปาฟรานซิสได้เตือนสติบรรดาผู้ที่เป็นศาสนบริกรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ว่าเวลาเราไปเยี่ยมสัตบุรุษของเรา เราต้องจำชื่อ ของสัตบุรุษได้ทุกคน ทั้งผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว ทั้งภรรยา ทั้งลูกหลานเหลนเขา เราต้องถามไถ่ เราจำแม้กระทั่งสุนัขของบ้านเขา แมวของบ้านเขา เรายังต้องใส่ใจเลย ฉะนั้นถ้าเรานำสิ่งดีๆนำพระพรของพระเจ้า ไปสู่ทุกคน ถ้าหากเขา ไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นพระพร เราก็ ไม่ต้องไปตกใจอะไร เพราะว่าสิ่งดีๆที่เรานำไปให้เขา ถ้าเขาไม่รับสิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวง ก็จะกลับมาสู่เราเอง ดังนี้เป็นต้นเป็นข้อคิดสำหรับเราในวันนี้ ถ้าเรามีความตั้งใจหรือมีเจตนารมณ์ที่ดีในการทำสิ่งดีงามให้กับใครก็ตาม ถ้าเขาพร้อมที่จะรับ ก็พระพรของพระเจ้าก็พระเจ้าก็จะมาอย่างล้นเหลือสำหรับผู้ที่ ต้อนรับพระพรของพระองค์ ถ้าเขาไม่ต้อนรับพระพรของพระองค์ พระพรก็จะ กลับมาสู่ชาวเราทุกคนเหมือนกัน เพราะว่าพระองค์นั้นให้เสรีภาพกับทุกคน และพระเจ้านั้นประทับอยู่ท่ามกลางเราจริงๆนะครับ เพื่อที่จะ นำสิ่งดีงามมาให้กับเรา ใน วันนี้พระเยซูคริสต์ก็อ้างถึงนิดหนึ่ง ถึงเมืองเก่าแก่อันหนึ่งคือโสโดม เมืองโซโดมและเมืองโกโมราที่ถูกทำลายไป เพราะว่าเขามีความชั่วช้ามากมาย แต่เขาก็หวังนะครับ ว่าเขาอยากได้พบพระเยซูคริสต์ อยากได้พบพระเมสสิยาเป็นข่าวประเสริฐ แล้วชาวเราล่ะในวันนี้เราไม่มีโอกาสแบบคนของเมืองโซโดมและเมืองโกโมรา แต่เราได้เห็นพระพร มีแต่สิ่งดีงาม เรามีพระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางเรา และในเมื่อพระองค์เสด็จมาอยู่กับเรา ผ่านทางบุคคลต่างๆ ที่นำสิ่งดีงามมาให้เรา เราจะไม่ต้อนรับพระองค์เชียวหรือ ฉะนั้นวันนี้ขอให้เราได้เปิดใจ ขอพรจากพระเจ้าพร้อมกันนะครับ สิ่งที่พระองค์ประทานให้เราก็น้อมรับไว้ กับสิ่งที่ผ่านมาไม่ว่าจะผ่านทางใครก็ตามนะครับ ในเช้าวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับหลายบุคคลทีเดียวนะครับ ที่ขอคำภาวนามาในวันนี้ ประการแรกพ่อก็ภาวนาสำหรับ ดวงวิญญาณของผู้ที่เป็นที่รักของเราที่จากไปก่อนนะครับ เพราะว่า มีหลายคนที่เรา ได้ รู้จักเป็นผู้ที่เป็นที่รักเป็นสมาชิกในครอบครัวที่จากไป มีหลายคนที่ขอคำภาวนามาแม้พ่อไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนนะครับแต่ก็ได้คิดถึงดวงวิญญาณเหล่านั้นก็คิดถึงบิดาของ ซิสเตอร์สมศรีบุญอรุณรักษานะครับก็คือเตี้ยที่ชื่อว่ามีคาแอนบุญถมบุญอรุณรักษาที่เมื่อวานก็เพิ่งจะทำพิธีปลงศพไปนะครับ แล้วก็นอกนั้นคิดถึงวิญญาณของ เมรี่จอนสมวิภามาติน คิดถึงดวงวิญญาณของคุณพ่อแอนโทนีประยุทธ์ชลหารและญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป และได้ขอพรพิเศษในวันนี้มากมายนะครับสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามา วันนี้เป็นวันที่ครบรอบอายุวัฒนมงคลหรือวันคล้ายวันเกิดนะครับของพระราช รัตนสุนทรที่เป็นรองเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนที่ก็ได้ขอพร จากพระเจ้าด้วยนะครับเพราะว่าได้เดินทางไปด้วยกันจากวาติกัน แล้วพ่อเองก็จะไปร่วมยินดีกับท่าน ด้วยเหมือนกันเพราะความสัมพันธ์ของเราก็มีมากขึ้นเหล่านั้นดุจเป็นพี่น้องกัน ในฐานะที่เราเป็น สมณะเป็นผู้รับใช้ พระศาสนามาแม้ว่าจะต่างกันแต่เราก็สร้างสรรค์สิ่งดีงามร่วมกันนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของ คุณพ่อพิเชษแสงเทียนด้วยนะครับ เราก็คิดถึงท่านในคำภาวนาเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณณัฐชัยหรือแอนดรูนะครับลาภวโรภาส ก็ได้สวดภาวนาให้ และคิดถึง สุขสำราญแด่นายแพทย์ลูกากรนะครับและครอบครัว คิดถึงสุขสำราญแด่คุณเทเรซา ออนพิชานะครับพึ่งพระจิตหรือคุณเจี๊ยบที่ขอคำภาวนามาพอคิดถึงและนอกนั้นก็คิดถึง พี่น้องที่ได้ร่วมบูชาขอบคุณทุกคนเลยนะครับพ่อขอพระเจ้าแล้วไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมได้ร่วมบูชาขอบพระคุณแม้ทางสื่อสารออนไลน์ ก็ขอให้ได้รับพระพรอย่างเต็มเปี่ยมเพราะพระองค์ได้ล่วงรู้ถึงจิตใจของเราแต่ละบุคคล ว่าเราต้องการสิ่งใดและใครกำลังเดือดร้อนทุกข์ร้อนในชีวิตกำลังเผชิญปัญหาชีวิตแต่วันนี้เราต้องแสดงตัวเองว่าเป็นลูกของพระเจ้าที่มีความกตัญญูต่อพระองค์เพราะพระองค์นั้นคือพระเมสสิยาที่ลงมาไถ่บาปชาวเราทุกคนนะครับ และพ่อ ไม่ลืมบุคคลบุคคลผู้ใดเลยนะครับที่ในคำภาวนาหัวใจสำคัญของเราแต่ละวันนั้นก็คือเราต้องภาวนาให้แก่กันและกันเสมอ ขอพระเจ้าได้ประทานพระพรกับทุกท่านนะครับ อาเมน